คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะคะได้ย้ำแคมเปญโอกาสไทยทำได้จริงนะคะหลังทำงานครบ เก้าสิบ วันโดยได้มีการประกาศนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลนั้นจะเดินหน้าใน ห้า นโยบายหลักล้างหนี้ให้กับประชาชนบ้านเพื่อคนไทยทุนการศึกษารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ดิจิทัลวอลเล็ตโดยขอให้ทุกภาคส่วนนะคะร่วมทีมทำงานเพื่อโอกาสประเทศไทย นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลงานครบ เก้าสิบ วันของรัฐบาล ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ภายใต้แคมเปญ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสไทยทำได้จริง สองพันยี่สิบห้า Empowering Thai A Real Possibility พร้อมมอบนโยบายแก่ข้าราชการระดับสูง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรัฐบาลประกาศ สิบเอ็ด นโยบายแบ่งเป็น หก นโยบายระยะยาวได้แก่การแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ยาเสพติดการทลายการผูกขาดการแก้ธุรกิจนอกระบบและการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ส่วนอีก ห้า นโยบายจะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นโครงการ เอส เอ็ม แอล หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ทุน Digital Wallet การแก้หนี้ครัวเรือนและโครงการบ้านเพื่อคนไทยรากฐานแห่งอนาคตนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าผลงานที่ผ่านมานั้นก็เป็นความร่วมมือของคณะรัฐมนตรีและข้าราชการเพื่อสร้างรากฐานแห่งศตวรรษใหม่โดยวางเป้าหมายให้ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งโอกาสพร้อมแก้ปัญหาใหญ่เช่นน้ำท่วมน้ำแล้งโดยวางแผนขุดลอกคูคลองและสร้างโอกาสฟลัดเวย์และลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ผ่านมาตรการเผาไหม้สะอาดกฎหมายอากาศสะอาดและการเจรจาระดับภูมิภาค ส่วนเรื่องของการพัฒนาคนและเทคโนโลยีในด้านของการศึกษารัฐบาลนำโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ทุนกลับมาพร้อมโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ซัมเมอร์แคมป์ส่งเด็กไทยฝึกภาษาในต่างประเทศระยะสั้นรวมถึงพัฒนาโรงเรียนประจำอำเภอให้ทันสมัยด้านเทคโนโลยีตั้งเป้าให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของ เอ ไอ ในภูมิภาคเนื่องจากว่ามีการลงทุนศูนย์ข้อมูลกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท เรื่องของการสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนค่ะโครงการ เอส เอ็ม แอล ของกองทุนหมู่บ้านจะกระจายเงินและโอกาสสู่ทุกชุมชนพร้อมเปิดโอกาสบ้านเพื่อคนไทยคอนโดพร้อมอยู่เริ่มต้นผ่อนเพียง สี่พัน บาทต่อเดือนและสิทธิที่อยู่อาศัย เก้าสิบเก้า ปีส่วนโครงการ Digital Wallet เฟส สอง นะคะก็จะมอบเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ สี่ ล้านรายไม่เกินตรุษจีนและในเฟสที่ สาม ก็จะขยายสู่ประชาชนทั่วไปส่วนเรื่องของการลดภาระหนี้ครัวเรือนรัฐบาลเน้นลดภาระหนี้สินเช่นหนี้บ้านและรถยนต์โดยพักดอกเบี้ย สาม ปีและล้างหนี้สำหรับลูกหนี้รายย่อยต่ำกว่า ห้าพัน บาทเริ่มดำเนินการในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวปิดท้ายด้วยนะคะว่าข้าราชการและนักการเมืองต้องทำงานเพื่อประชาชนและปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีแห่งการเพิ่มอำนาจประชาชนลดอำนาจรัฐเพื่อสร้างประเทศไทยที่แข็งแกร่งและยั่งยืน